สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ นะครับของเคฟกานะครับตัวร้ายนะครับ แล้วก็นอกจากปลด burst เขียวแล้วเนี่ยก็ยังได้ปลดเลเวล เก้าสิบ พร้อม rework skill หนึ่งและ skill สอง ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเคฟกากันดีกว่านะครับ จุดเด่นของเคฟกานะครับก็จะเป็นเรื่อง debuff นะครับไม่ว่าจะเป็น debuff ของ skill หนึ่ง skill สองอ่าแล้วก็ skill LD นะครับที่ทำให้ debuff เป็นกรอบขาวนะครับอ่าสำหรับจุดเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่นกับ debuff ล้วนๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด monster ตัวไหนนะครับไม่ป้องกัน debuff จาก skill หนึ่งนะครับจะทำให้ตัวเคฟกาเนี่ยสามารถทำให้บอสยืนเอ๋อได้เลยนะครับซึ่งบอสไม่สามารถตีเลือดเราได้นะครับถ้ายังติด debuff skill หนึ่งของเคฟกานะครับ ส่วนข้อเสียของเคฟกานะครับก็จะเป็นเรื่องอ่าอย่างแรกนะครับจะเป็นเรื่อง damage ก่อนนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย damage ก็ไม่ได้เยอะตามเหมือนคนอื่นเขานะครับ เนื่องจากว่าตัวเคฟกาเนี่ยมีจุดเด่นเรื่อง debuff ไปแล้วนะครับถ้าเกิดทำ damage ให้แรงขึ้นก็ดูจะโกงไปนะครับสำหรับตัวเคฟกานะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องช่อง debuff นะครับ ซึ่งตัวเคฟกาเนี่ยใช้ช่อง debuff เยอะมากนะครับประมาณหกช่อง ทำให้ทีมเราเนี่ยจัดทีมลงค่อนข้างลำบากนะครับเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวละครทุกตัวเนี่ยแทบจะมี debuff ประจำตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาเคฟกาลงทีมจริงๆเนี่ยก็ต้องคำนวณเรื่อง debuff เป็นหลักให้ดีนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับจุดเด่นกับข้อเสียนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดตัวละครของเคฟกานะครับ เริ่มที่เกราะฟ้านะครับสำหรับเกราะของเคฟกานะครับ จะทำให้ monster ในสนามทั้งหมดนะครับ ลดค่า Int Brave Max Brave แล้วก็ค่า Attack นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าพลังป้องกันเนี่ยจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำเขียวเคฟกานะครับผมก็คงแนะนำให้ทำเกราะฟ้านะครับ เพื่อที่จะทำ damage ได้สูงสุดของตัวเคฟกาเองนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำ burst เขียวก็คงแค่ใส่เกราะโลฟิเนียเหมือนผมแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วน type การโจมตีของเคฟกาเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับเพราะฉะนั้น passive อสูรที่สำคัญก็จะเป็น บาฮามุตนะครับที่เพิ่ม damage จากเวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็คงแนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ เนื่องจากว่ายังไงตัวตัวเคฟกาเนี่ยก็ทำให้ monster เนี่ยมี debuff ตลอดเกมอยู่แล้วนะครับ ก็จะเพิ่ม Max Brave กับค่า Attack นะครับอีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ค่า Max Brave ล้วนๆ ก็เป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ส่วน sphere ของเคฟกานะครับก็มุ่งเน้นไปที่ debuff นะครับ เพราะว่าเป็นช่อง E หมดเลยนะครับ อย่างเช่นผมใส่ของน้องยัฟฟี่นะครับ ก็คือเมื่อเราแปะ debuff ให้กับ monster นะครับ จะทำให้ตัวเคฟกาเนี่ยเพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลูกแท้นะครับ ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกอ่า sphere ที่เกี่ยวข้องกับ debuff ดีๆนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ command ตีเลือดอันแรกเลยนะครับสำหรับ command ตีเลือดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำการตี Brave สอง hit นะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งกันนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเจอ monster หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ สาม hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ จะมีเร่ง turn นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวเคฟกานะครับ จะแปะ debuff สองอันนะครับ ก็คืออันแรกอันนี้นะครับ เป็น debuff ที่ทำให้ monster นะครับ ไม่สามารถตีเลือดเราได้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ monster ตัวนั้นกำลังจะตีเลือดเรานะครับ แล้วมี debuff นี้อยู่บนหัว จะทำให้ monster ผ่านผ่าน turn นั้นไปเฉยๆนะครับ ส่วนอันที่สองก็เป็น debuff ตาบอดนะครับ ลดโอกาสที่ monster จะโจมตีเราโดนนะครับ โดยที่ debuff นี้ของเคฟกานะครับ จะมีโอกาสทำให้ monster ตาบอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับสำหรับ skill สองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเจอ monster หนึ่งตัวนะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่จำนวน สี่ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวเคฟกานะครับ จะทำการแปะ debuff นะครับ ลดค่า Attack นะครับ แล้วก็ลดค่าพลังป้องกัน ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ลดค่า speed นะครับ นี่นะฮะ สาม อันนี้นะครับ ซึ่ง debuff skill หนึ่งและ skill สองนะครับ จะเป็น debuff แบบธรรมดานะครับ คือไม่ใช่ debuff กรอบขาวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อตัวเคฟก้าน่ะโจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave ห้า hit นะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยการตีเลือดเนี่ยจะตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับ command skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำการตีเลือดแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักที่เราเลือกนะครับ จะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด monster ตัวไหนนะครับ มี Brave อยู่นะครับ จะทำการบังคับเบรกเป้าหมายตัวนั้นทันทีนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตัวเคฟก้านะครับ จะได้รับ buff ประจำ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ buff H นะครับ สี่ turn ส่วน monster นะครับ จะได้รับ debuff S นะครับ ก็คืออันนี้นะครับจำนวน หก turn นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ skill อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับ จะทำการบวกเวลา buff บนหัวนะครับ ทั้งหมดบวกสองนะครับ เพราะฉะนั้น buff จาก skill อี เอ็กซ์ เนี่ยก็เลยบวกขึ้นมาอีกสองนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff skill อี เอ็กซ์ กันก่อนนะครับ ก็คือ buff H อันนี้นะครับสำหรับ buff skill อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ debuff หนึ่งช่องนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถของ debuff skill อี เอ็กซ์ กันนะครับ ก็คืออันนี้นะครับสำหรับ debuff skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ลดค่า Attack นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ ลดค่าพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ ลดค่า speed สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มีผลของ Zap นะครับ นั่นก็คือลด Brave monster นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจากค่า Max Brave นะครับ เมื่อเข้า turn ของ monster ตัวนั้นนะครับ หลังจากที่เรากด skill อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับ command ตี Brave นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Meteor บวกนะครับ ก็คืออ่าเป็น Meteor เวอร์ชันสีทองแบบนี้นะครับ โดยที่ command อันนี้นะครับ จะทำการตี Brave นะครับ สิบสอง ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากด command นี้ไปแล้วนะครับ command ตี Brave ก็จะกลับสู่เวอร์ชันเดิมนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น Meteor ธรรมดาที่ไม่ใช่การตีเลือดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill หกสิบห้า นะครับ สำหรับ skill หกสิบห้า เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความสามารถของ skill หกสิบห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็น command สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ command skill แอล ดี นะครับ สำหรับ skill แอล ดี เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับ แล้วก็ การโจมตีนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง ชุดนะครับ โดยที่ชุดแรกนะครับ จะทำการตี Brave จำนวน หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ ชุดที่สองนะครับ จะทำการตี Brave จำนวน แปด ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่เช่นกันนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะ จะได้รับ buff D นะครับ แปด turn นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ย ตัวเคฟกาจะใช้ skill ฟรีนะครับ นอกจากสิ่งที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วนะครับ จะทำให้ debuff ตรงนี้นะครับ อ่า debuff ของ skill หนึ่งและ skill สองนะครับ ที่ไม่เป็นกรอบขาวกลายเป็นกรอบขาวทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับ skill แอล ดี นะครับ ถ้าเราไม่ได้กด skill สองก่อนนะครับ เราสามารถกด skill หนึ่งและตามด้วย skill แอล ดี ได้นะครับ เพราะว่า skill แอล ดี เนี่ยสามารถแปะ debuff เหมือน skill สองได้ทุกอย่างเลยนะครับ นอกจากทำให้ debuff เป็นกรอบขาวแล้วนะครับ ก็ยังเพิ่ม turn ของ debuff ไปอีกบวกหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่า debuff จาก skill หนึ่งและ skill สองตอนแรกเป็นสองนะครับ ตอนนี้บวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ แล้วก็ debuff ตรงนี้ก็เป็นหกกับเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้คือความสามารถของ skill แอล ดี นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ buff ประจำสกิล แอล ดี นะครับ ก็คือ buff D-Dog อันนี้นะครับ สำหรับ buff สกิล แอล ดี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่ม Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวเคฟกาจะมีผลของ Brave Regen นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของเขานะครับ ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับก็คือสกิล Burst นะครับ ก็เดี๋ยวผม บอกความสามารถ buff Burst ไปก่อนละกันนะครับ สำหรับความสามารถของ buff Burst นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ debuff หนึ่งช่องนะครับ สูงสุดนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ debuff แปดช่องนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff หนึ่งช่องนะครับ โดยที่สูงสุดนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถต่างๆของตัวเคฟกานะครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของ Core Ability ของเคฟกาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ Core Skill สอง ก่อนเลยนะครับ สำหรับ Core Skill สอง นะครับ ก็เหมือนกับตัวเคฟกาออกมาใช้ Skill สอง ปกติเลยนะครับ โดยที่ Core Ability อันนี้นะครับ ไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ โดยที่ debuff ออก อ่า ที่ออกมาแปะเนี่ย จะเป็น debuff ธรรมดาไม่ใช่กรอบขาวนะครับ ก็จะได้แก่นะครับ debuff ลดค่า Attack นะครับ แล้วก็ debuff ลดค่าพลังป้องกัน และ debuff ลดค่า speed นะครับ รวมถึง อ่า debuff จากประจำสกิล อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เมื่อตัวเคฟกานะครับ ทำการ limit break อาวุธ อี เอ็กซ์ มากกว่า สอง รูขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Core Ability Skill แอล ดี นะครับ สำหรับ Core นี้นะครับ จะมี Special Effect นะครับ ทั้งหมด สาม turn นะครับ โดยที่ค่าความสามารถนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ เดี๋ยวดูอาจารย์คุราซาเมะนะครับ พอได้ turn แล้วจะเด้ง Brave ตัวเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเคฟกาเบื้องต้นนะครับ turn แรกเลยนะครับ ผมแนะนำให้กด skill หนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะ หลังจากที่เรากด skill หนึ่งไปแล้วนะครับ turn ที่สองนะครับ ให้เรากด skill LD ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด skill LD ไปแล้วนะครับ เราจะได้รับ buff ประจำ skill LD นะครับ แล้วก็เราจะทำให้ debuff ของเคฟกาทั้งหมดเป็นกรอบขาวนะครับ พร้อมกับเพิ่มเวลา buff บวกไปอีกหนึ่ง turn นะครับ แต่ว่าหลังจากตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับว่า skill ฟรีเนี่ยเราจะกด skill สองก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด skill หกสิบห้า ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช่สายงกนะครับ เราก็กด skill หกสิบห้า ไปนะครับ แล้วก็ค่อยมากด skill สองทำ damage ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากด skill EX ไปแล้วนะครับ turn ต่อไปนะครับ ก็สามารถกด Command ตี Brave เวอร์ชัน Meteor บวกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวแล้วนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเคฟกาเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวเคฟกา แอล ดี กับเบิร์ดเขียวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ